สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ นกเสียก็ เอานกมาซ้อมบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบสาม สิบสามจุดสองศูนย์ น นะครับ อ่า สองห้า น ประมาณนี้ วันนี้ก็มีนกของ กรงลูกกอกมาซ้อมด้วยนะครับ มามาซ้อมมา ปล่อยกลางวัน เพราะว่า กรง DK.0BANG0BON กับกรงลูกกรอกไม่ได้แข่งนะครับ แต่การที่นกไม่ได้แข่งเนี่ย ใช่ว่าเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ เราอยู่เฉยๆไม่ได้ นกจะต้องสร้าง สร้างอะไรสร้าง ความอดทนนะครับ ทนแดด ทนร้อนนะครับ แล้วก็ อนาคตเราก็ไม่รู้ว่า ลม ลมจะเป็นยังไงนะครับ การแข่งนกเนี่ยลมนี่สำคัญนะครับ ถ้าตอนนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้มันก็โอเคนะครับ ก็ นก ก็บินไม่ยาก แต่ถ้าตราบใดถ้ากลายเป็นลม ลมนิ่ง ลมนิ่งหรือว่าทวนลมเนี่ย มันจะเป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับ นกจะบินลำบากจะมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่ซ้อมบ่ายเนี่ยเราก็ซ้อม ซ้อมดักไว้ก่อนรอซ้อมรอว่า เมื่อเจออากาศแบบที่ว่าเนี่ยลมนิ่งกับทวนลมเนี่ย นกที่ซ้อมบ่ายนกจะบินได้ดีกว่านะครับ ส่วนนกที่บินตามลมมาตลอดเนี่ย ถ้าไปเจอสภาพอากาศอย่างนั้นเนี่ยน็อกเลยครับ เครื่องเครื่องพังเครื่องน็อกนะครับ แต่ความแตกต่างมันก็มีนะ ถ้านก ปล่อย บินตามลมเนี่ย จนจบสายตามลมเนี่ย นกก็จะมีอันดับดีๆนะครับ พวกที่ซ้อมบ่ายซ้อมดักไว้เนี่ยก็ได้แค่มาเฉยๆแต่ไม่โดดเด่นนะครับ แต่ถ้าอากาศพลิกเมื่อไหร่เนี่ย เป็นลมนิ่งหรือทวนลมเมื่อไหร่เนี่ยพวกที่ซ้อมกลางวันเนี่ย จะพลิกกลับมาเลยจะมาเป็นอ อยู่แนวหน้าเลยนะครับ การซ้อมนกบ่ายกับซ้อมเช้าเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกัน เรียกว่าวัดดวงกันไปนะครับมันก็ ไม่มีอะไรตายตัว แล้วแต่ จะเข้า จะเข้าจังหวะใครนะครับ จะเข้าร่องใครจะเข้าทางใครนั่นเอง การซ้อมบ่ายก็ไม่ใช่ว่าจะ ทำให้นก ชนะได้การซ้อมเช้าก็ไม่ได้ทำให้นกชนะได้ ขึ้นอยู่ที่สภาพการแข่งวันนั้น จะเข้าทางใครเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยของรัชชัย ตอนนี้ก็ใกล้เวลาปล่อยแล้วนะครับ บ่ายโมงยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วใกล้จะปล่อยแล้วครับ ตรงที่ปล่อยเนี่ยเขาเรียกว่าวัดนาขวางนะครับ อ่าผมตั้งชื่อไอ้ตรงนี้ไปว่าเกลือเม็ดแรกนะครับ จากกรุงเทพออกมาเนี่ยจะเป็นนาเกลือผืนแรกนะครับ อ่าอยู่ด้านหลังวัดวัดนาขวางเลยวัดเกตุมมาตรงนี้ระยะทางอากาศ ถึงกรง DK บางบอนสามสิบเจ็ดกิโลนะครับ ถ้าถึงกรงลูกกอกก็ประมาณ สี่สิบโลสี่สิบ สี่สิบเอ็ดโลประมาณนี้นะครับ บินตามลมตรงนี้ก็ประมาณสักสี่ห้านาทีนะน่าจะอยู่ สี่ห้าห้าสิบอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ถึงกรง ลูกกอกอะ น่าจะไม่เกิน สี่ห้าห้าสิบเราเนี้ยนะครับ อยู่ที่แรงลมตอนนี้ลมช่วย นะครับเดี๋ยวจะเริ่มปล่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็บ่ายโมงยี่สิบเก้าได้เวลาปล่อย นกกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะสิหัว ไป ไป มีตัวหนึ่งบินออกที่อยู่นอกกลุ่ม นะครับตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวบินนอกกลุ่ม ส่วนที่เหลือนั่น ฝูงเดียวกันหมด ยังวนอยู่ ก็ซ้อมบ่ายครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นกจะ มึนๆนิดหน่อย ของ DK.BANG0BON เดี๋ยวต้องขับขึ้นไปอีกนะครับต้องไปปล่อยนู่น ของช่องของโพนู่น เดี๋ยวไปต่ออีกครับ ตอนนี้กำลังวนอยู่ไต่ระดับอยู่ นกสีหัว เจาะเข้าไปแล้วครับเจาะเข้าไปแล้ว ผ่านวัด วัดนาขวางไปเลย ครับตรงนี้เป็นทางรถไฟ ทางรถไฟนะครับเข้ากรุงเทพ นกคงจะจับทางรถไฟได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวนกคุณเสียจะไปต่อนะครับ ตอนนี้ให้ชมวิวก่อนสถานที่ปล่อยดีมากนะครับ โล่งโจ้ง นะครับ ครับที่เห็นวัดนาขวางนะครับ ที่วัดนาขวางบังอยู่นะเห็นยอดแหลมๆตรงไอ้ปล่องเมนตรงนั้นตรง ตรงไอ้ หลังคาสีส้มนะนั่นก็คือยอดเจดีย์ของ วัดเกตุม นะครับ วัดเกตุมเนี่ยสามสิบสองโล ตรงจุดปล่อยนี่สามสิบเจ็ดโลเพราะเลยวัดเกตุมมาห้าโลนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย สวัสดี รอบที่สองครับท่านสมาชิก ตอนนี้นกคุณเสียก็เอานกมาปล่อยตรงคลองช่องนะครับ ตรงนี้ ระยะทางอากาศ หกสิบห้ากิโลเมตรนะครับ จุดเดิมเมื่อวานนี้ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ เมื่อวานมาปล่อยตรงนี้เป็นลมตะวัน ตกเฉียงใต้นะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นลมตะวันออก นะครับ เนี่ยลมตะวันออก พัดไอทะเลเข้ามาเลยนะกินกินทะเลมาเลยนะครับ ก็ดูที่อากาศเนี่ย แล้วก็มองไปทางทิศตะวันตก ของ คลองช่องเนี่ยตรงนี้ ม่านฝนเต็มไปหมดเลยนะครับ ม่านฝนฝนตกนะครับแถวแถวไอ้ น่าจะตกไปถึงไอ้นู่นน่ะราชบุรีเพชรบุรีเขาย้อยอะไรพวกนี้ฝนตกตอนนี้ นะครับ แต่ลมนี่แน่นอน วันนี้นกบินเหนื่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะต้องปล่อยให้มีจำนวนหน่อย นะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ เวลา สิบสี่หนึ่งศูนย์ เมื่อกี้ปล่อยของ ปล่อยของเสี่ยหัวเรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกว่าบินสามสิบ เท่าไหร่นะ เสี่ยหัวบินสามสิบห้านาทีนะครับ เออ ตรงที่ปล่อยตรงนั้นเป็นเขาเรียกว่าวัดนาขวาง นะครับเป็นวัดนาขวางตรงนั้น ระยะทาง สามสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับวัดนาขวาง เดี๋ยวลูกเสียก็จะได้เวลาปล่อยแล้วนะครับไม่เป็นไรกรงนี้ปล่อยทยอยปล่อย ไม่ต้องจับเวลานะครับเอารู้แค่ ปล่อยเวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวน่าจะปล่อยประมาณสี่ สองโมงสิบห้านะครับ บ่ายสองโมงสิบห้าเดี๋ยวจะเริ่มทยอยปล่อย ครับ DK.บางบอนตอนนี้เน้น เน้นฝูงเล็กๆนะครับ ต้องให้นกมันหัดฉีกหัดอะไรหัดบินโดยลำพังบ้างนะครับ มาแต่ฝูงใหญ่ๆอย่างเดียวเนี่ยนกมันจะโง่โง่ยันจบสายอ่ะ ฉีกไม่เป็น ไม่กล้าบินเดี่ยวไม่กล้าบิน ไม่กล้าแยก ไม่กล้าแยกตัวออกจากฝูง นกโง่ตลอดสาย นะครับถ้าซ้อมแบบเป็นฝูงอ่ะ ตอนนี้เหมือนอยู่สองโลกเลย อีกโลกหนึ่ง สว่างกรุงเทพ สว่างอีกโลกหนึ่ง ฝนครึ้มไปหมด ครับให้สมาชิกได้ชมหน่อยนะครับ อ่านี่ครับนี่คือซีกตะวันตกเห็นไหมครับ ฝนมืดเลย นู่นนะ ถึงเขาย้อยเลยนะครับ ฝนตกเป็นสายเลย ครับ ส่วนด้านทิศเหนือนู่นเห็นไหมครับสว่าง ด้านทิศเหนือทิศตะวันออกนู่นสว่างสวย นะครับ ครับลมตรงนี้กับลม ใกล้ๆกรุงเทพแตกต่างกันแล้วตอนนี้ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทางนู้นเป็นตะวันตกเฉียงใต้ตรงนี้เป็นตะวันออก ออกเฉียงเหนือ นะครับ อากาศสดชื่นครับ จะมาปลูกบ้านอยู่แถวเนี้ย สบายเลยสุขภาพดี นะครับไม่มีควันพิษ ที่เห็นเป็นแอ่งน้ำนี่เขาเลี้ยงเลี้ยงหอยแครงนะครับหอยแครง เห็นรถวิ่งเข้าออกเนี่ยมันทุกหอยแครงกัน เป็นตันเลยนะครับ เป็นอ่างใหญ่ๆเลย เลี้ยงหอยแครง ชุดสุดท้ายหกตัว ครับชมวิวกันต่อนะครับ เลี้ยงหอยสองฝั่งเลย เป็นเวิ้งเลย บ่อใหญ่มาก นะครับ ธรรมชาติสวยงาม ธรรมชาตินี่อยู่ไป หลายๆล้านล้านปีแต่คนที่อยู่ได้แค่ไม่เกิน ไม่เกินร้อยปีนะครับ ธรรมชาติยังคงอยู่แต่มนุษย์เนี่ย ก็ ก็ต้องตามกันหลายๆเจเนอเรชันนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นมนุษย์นี่อย่า อย่าคิดว่า เราใหญ่เราโตเราร่ำเรารวยนะครับสุดท้าย เราก็ต้องผ่านกาลเวลาไปนะครับ ตายเหมือนกันทุกคนไม่มีใครรอด เศรษฐียาจกนะครับ อยู่ก็ ทำแต่ความดีดีกว่านะครับ ทำดีโดยไม่ได้โอ้อวดใครนะครับ ทำดีก็เก็บไว้ในใจ นะครับ อยากทำอะไรทำไปตราบใดที่ยังมีแรง อะไรที่ทำไปแล้วไม่ให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ยทำไปเถอะนะครับ ทำไป ไม่ต้องกลัว ทำผิดทำพลาด ผิด ผิดคือบทเรียนไม่ใช่ผิดคือผิดคือครูนะ เดี๋ยวจะไปว่าครูอีกหาว่าผิดเป็นครูเป็นบท ครับผิดคือบทเรียน ที่เราจะต้องมาแก้ไขในชีวิตนะครับ นกเสียชอบเลี้ยงนกก็เลี้ยงมันยัน ยันแก่ยันตายแหละนะครับไม่แข่งก็เลี้ยงดูเล่นก็มีความสุขแล้วนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับทำให้เรา มีอายุยืนขึ้นนะครับการเลี้ยงนกทำในสิ่งที่เราชอบอ่ะพูดง่ายๆโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกัน
สวัสดีครับท่านสมาชิกวิลเลจพีเจน วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกห้า DK บางบอนเอานกไปซ้อมบ่าย นะครับ ที่ คลองช่อง ระยะทางอากาศหกสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ปล่อย บ่ายสองโมง สองโมงสิบห้าประมาณเนี้ยสิบสี่สิบห้าเนี่ยนะครับ นกก็มาถึง สามโมงสิบ สิบสอง นะครับ สิบสอง เดี๋ยวจะให้ชมตอนนกมานะครับว่าสภาพเป็นยังไง มาแล้วครับเห็นไหมครับ ปล่อยทีละสี่ตัวห้าตัว ทันกันหมด ครับ ชุด <coughs> ชุดแรกๆรวมกัน ครับปล่อยทีละสี่ตัวห้าตัวมันรวมมาเป็นก้อนเดียวกันเลย นะครับ สภาพดี ครับเดี๋ยวก็รอชุดต่อไป ครับมาเลยครับ มาอีกชุดแล้ว รวมหัวกันมาเลย มาอะไรอีกชุดหนึ่ง ครับเดี๋ยวรออีกชุดหนึ่ง ครับมาอีกชุดหนึ่งแล้วครับ ครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนกินข้าวนะครับกินข้าวดีวันนี้ ครับเตรียมจะเลี้ยงข้าวละ กินข้าวกันดีอันนี้ กินทุกตัวไม่มี ไม่มียืนดูนะครับ ภาพอาจจะมัวหน่อยเพราะว่าเปิดไฟเปิดไฟให้นกกินข้าวนะครับ นะครับโรยข้าวเปลือก กินดีกว่าทุกๆวัน นกสภาพร่างกายมันน่าจะพร้อมกัน เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซ้อมอัดอีก สองสาม เที่ยว นะครับ ก็ขึ้นแข่ง ไอ้การแข่งนี่มันก็มีหายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว นกจะฟิตจะพร้อมแค่ไหนอ่ะแข่งก็ต้องมีหายนะครับบางตัว ร่างกายมันไม่เหมือนกัน สมบูรณ์อยู่ที่บ้านแต่เวลาบินเนี่ยมัน พลังภายในมันแตกต่างกันนะครับ กินข้าวดีนะครับเห็นไหมครับ กินทุกตัว โอเคนะครับ พรุ่งนี้ไปต่อ